ปลาสวยงามจัดเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆของโลกด้วยความน่ารักหลากหลายและการเลี้ยงดูที่ไม่ยากนัก จึงทำให้ปลาสวยงามได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในยุคปัจจุบัน และจากเสียงการโหวตจัดอันดับสุดยอดปลาสวยงามของกลุ่มเพื่อนๆที่นิยมและเลี้ยงปลาสวยงามตามเพจต่างๆใน เฟซบุ๊ก สามารถจัดอันดับสุดยอดปลาสวยงามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ สิบ อันดับดังนี้ครับ อันดับที่สิบ สุดยอดปลาสวยงามอันดับที่สิบ มีอยู่สองชนิดได้แก่ปลาทองและปลาหมอแคระครับ ปลาทองเป็นปลาสวยงามที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีทั้งความน่ารักขี้อ้อนหาซื้อง่ายทำให้ปลาชนิดนี้นิยมเลี้ยงกันมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานครับ ส่วนปลาหมอแคระจัดได้ว่าเป็นปลาสวยงามที่ถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมากเลยครับในยุคนี้ ด้วยสีสันที่สวยงามและเป็นปลาที่มีขนาดเล็ก จึงทำให้ปลาชนิดนี้ครองสุดยอดปลาสวยงามอันดับสิบร่วมกับปลาทองครับ อันดับเก้า ปลาหมอสี ถือว่าเป็นหนึ่งในปลาสวยงามที่อยู่ในกลุ่มปลาแห่งโชคลาภ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับเทพเจ้าซิ่วที่มีหน้าผากโหนกนูนนอกจากนี้ลักษณะนิสัยของปลาหมอสียังค่อนข้างขี้เล่นติดเจ้าของเป็นที่นิยมของนักเลี้ยงปลาเป็นอย่างยิ่งครับ อันดับที่แปด ปลาปอมปาดัว ได้รับสมญานามว่าเป็นราชินีแห่งสายน้ำด้วยท่วงท่าที่สง่าสีสันที่สวยงาม เวลาเลี้ยงกันอยู่เป็นฝูงจะดูสวยงามเป็นอย่างยิ่ง อันดับที่เจ็ด ปลาคราฟ เป็นหนึ่งในปลาที่เลี้ยงตามหลักฮวงจุ้ยมักจะเลี้ยงไว้ในบ่อหน้าบ้านโดยเชื่อว่าจะนำผลกำไรและโชคลาภกลับมายังผู้ที่เลี้ยงครับ อันดับที่หก ปลาสั้น จัดอยู่ในกลุ่มปลาพิการที่มีความผิดปกติลำตัวจะสั้นกว่าเดิม โดยตัวไหนที่มีความสั้นมากๆ จะเป็นที่สนใจและมีราคาแพงตามไปด้วยครับ อันดับที่ห้า ปลาช่อน ปลาช่อนนี้นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม จะเป็นปลาที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ สีสันจะแตกต่างจากปลาช่อนบ้านเรานะครับ ราคาก็ไม่ธรรมดาเลยครับ อย่างบาก้าตัวนี้ ราคาอยู่ที่หลักหมื่นบาทต่อตัวเลยทีเดียวครับ อันดับที่สี่ ปลากัด สุดยอดปลาสวยงามที่เก่าแก่และได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะชาวต่างชาติ ต่างยอมรับในฝีมือการเพาะพันธุ์ปลากัดในบ้านเรา ว่ามีการพัฒนาสีสันได้อย่างหลากหลาย สวยงาม โดนใจเป็นอย่างยิ่งครับ อันดับที่สาม ปลากระเบน ปลากระเบนเป็นอีกหนึ่งสุดยอดปลาสวยงามที่บ้านเราสามารถเพาะพันธุ์ส่งขายไปยังต่างประเทศเป็นอันดับต้นๆของโลก ทั้งเลี้ยงเป็นปลาสวยงามและยังสามารถเพาะพันธุ์ได้ จึงทำให้ปลากระเบนขึ้นเป็นสุดยอดอันดับสามของปลาสวยงามครับผม อันดับที่สอง ปลาเสือตอ สีเหลืองตัดดำที่พาดบนลำตัวลักษณะคล้ายเสือเป็นที่มาของชื่อ ปัจจุบันถึงแม้ปลาเสือตอรายใหญ่ในแหล่งน้ำบ้านเราจะเชื่อว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ปลาจากแหล่งน้ำเพื่อนบ้านของเราอย่างประเทศอินโดนีเซีย ก็ยังมีเข้ามาให้เราได้เลี้ยงกันอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าสีสันจะไม่สวยงาม เท่าเสือตอรายใหญ่เขมรหรือเวียดนาม แต่ด้วยราคาที่สามารถจับต้องได้ จึงทำให้ปลาชนิดนี้ยังคงเป็นที่สุดของปลาสวยงามอันดับสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับผม อันดับที่หนึ่ง ปลาโรวาน่า ยังคงความเป็นราชาแห่งปลาสวยงาม เป็นความใฝ่ฝันของนักเลี้ยงปลาหลายๆคน โดยเฉพาะปัจจุบัน ราคาปลาโรวาน่าไม่สูงเหมือนสมัยก่อน ผู้เลี้ยงสามารถเลือกซื้อได้หลายช่องทางมากขึ้น จึงทำให้ราชาปลาสวยงาม ยังคงความเป็นสุดยอดอันดับหนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับวิทย์คลองเจ็ด แชร์กันสนั่นโซเชียล พบปลากระเบนลูกครึ่งตัวดำจุดขาว สวยๆตีขอบชัด ไม่ต้องกลัวว่าแท้หรือไม่แท้ ไม่ต้องแคร์ว่าสายใหม่หรือสายเก่า เจ้าตัวออกมายืนยันเอง ว่าเป็นปลากระเบนโพแบ็กสายคลองเจ็ดจริงๆตามที่เป็นข่าว
Poll Black ก็คือนะครับการทำ polka dot ตัวเมียครับที่มีจุดน้อยๆอยู่ที่เรารู้ว่า polka dot มันมีจุดน้อยเนี่ยเอามาเข้ากับ Black Diamond ตัวผู้ซึ่งมีจุดเยอะ จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อการพัฒนาของ polka dot ที่มีเนี่ยให้มีจุดมากขึ้น แล้วก็สวยขึ้น แล้วก็เป็นการทำให้เกิดการยอมรับของตลาดมากขึ้นครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าถามว่าทำ polka dot ออกมาแล้วถ้าจุดมันน้อยๆเนี่ยตลาดเขาก็เหมือนแบบไม่ค่อยซื้อ เราก็เลยต้องพัฒนาปลาที่เรามีอยู่เนี่ยให้มันสวยขึ้น ก็โดยใช้พ่อ Black Diamond
สวยถูกใจไม่แคร์สื่อ ราคาสบายกระเป๋า ต้องปลากระเบนโพแบ็กพิวิทย์คลองเจ็ด สำหรับมือใหม่ที่สับสนเรื่องสายพันธุ์ และผู้ที่เริ่มต้นเดินสายกระเบน โทรปรึกษาพี่วิทย์คลองเจ็ด ฟรี พบกับเราอีกหนึ่งช่องทางได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เลิฟฟิชคลับ ดอท คอม หรือจะมาเป็นครอบครัว Love Fish Club ใน เฟซบุ๊ก ของเราก็ได้ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามรายการของเราด้วยนะครับผม